สวัสดีครับผมกลับมาเจออีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็ เช้าวัน พฤหัสนะฮะ ที่ 16หวยออกวันนี้นะ จริงๆวันนี้ผมไม่มีคิวที่จะเปิดไอ้หอนี่หรอกแต่ปรากฏว่าตอนประมาณ 6:30 นน้องที่ 7-Eleven นะที่ผมเคยไป ติดต่อสอบถามเขาผมก็ขอไลน์ของร้านเอาไว้ใช่ไหมผมทักไปเมื่อคืนตอนประมาณ 3 ทุ่มครึ่งถามว่ามีโอเรนย่าเข้ามาไหม ก็ไม่มีการตอบกลับอะไรเมื่อเช้าผมตื่นมา 6:30 เหลือบมาเห็นข้อความ มีเข้ามา8ห่อครับพี่ผมก็ลุกจากเตียงทันทีเลย ตอบไปว่าอีก20นาทีพี่ไปถึงที่ร้านครับ 7-Eleven นะก็เลยวิ่งไปก็ด้วยความที่ว่ากลัวว่าเดี๋ยวใครแม่งไปตัดหน้าแล้วก็รีบไปนะ ก็เลยได้มา1ห่อ8ซองนะฮะก็ มาเดี๋ยวมาลุยกันเลยแล้วก็อีกนิดนึงวันนี้เขาคาดกันว่าวันนี้พรุ่งนี้น่าจะมีออนไลน์ออกมาให้สั่งกันนะฮะด้วยความที่ผมก็กลัวจะพลาด2ครั้งหลังเนี่ยผมพลาดออนไลน์ไปใช่ไหมฮะ ผมก็เลยตั้งแต่วันจันทร์เนี่ยไม่ออกไปไหนเลยนะปกติผมจะวิ่งออกไปหาตามร้านด้วยนะที่รู้ว่าเวลาที่เขาเอาของมาส่งนะจันทร์ที่ผ่านมาไม่กล้าออกไปก็อยู่เฝ้าบ้านเนี่ยรอจังหวะ ก็ทำให้เสียโอกาส อย่างเงี้ยก็ดีเช้านี้เนี่ยน้องเขาทักมาก็เลยรีบออกไปแล้วก็รีบกลับมา standby เพราะมั่นใจว่าวันนี้พรุ่งนี้มีออนไลน์เข้ามาแน่นอนนะฮะต้องเตรียมตัวสั่งเอาไว้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวลุยเลยแล้วกันนะฮะ แล้วก็ไอ้น้องสาขาเนี่ยอาทิตย์แล้วเขาก็มีทักมาทีนึงผมได้ SR มาใบหนึ่งเว้ย เดี๋ยวดูกันซองแรกมาเทพมังกร นำโชคนำชัยหน่อยสิ นี่ครับผม ใบเนี้ยไม่ค่อยออกเรื่องหลังมาเริ่มมาเยอะแล้วเมื่อก่อนหาไม่ค่อยได้ไม่ค่อยเจอเนี่ย ช่วงนี้จะเป็น การ์ดไอ้ที่บนดาวนาแม็กออกมาเยอะเลยล็อตหลังเนี่ยนะฮะเนี่ยเป็น normal แบบซองแรกผ่านไปไวเหมือนโกหก เราต่อกันด้วยโกคู หมอน ปิโกโลกับโกฮัง ผมก็ยังไม่ครบอยู่ดีนะไอ้ normal อ่ะขาดไอ้กินิวอ่ะขาดอยู่2ตัว ไอ้บาสกับไอ้นี่มั้งไอ้กูโดอ่ะยังไม่ได้เลย เนี่ยก็ไปหาแลกอยู่ ไอ้ยาโกฮังกับปิโกโล แล้วผมที่เยอะคืออะไรวะคูริลินกับปิโกโลนี่เยอะมาก ฟรีเซอร์น้อยเซลล์กับพวกรุดแปลงผมก็ได้น้อยมากเลยนะ อะไรวะ อ๋อจีจี้กับโกฮังแล้วคนเนี่ยคุริลินผมแม่งเยอะมากๆอ่ะ ไม่รู้มันจะเอาออกมาเยอะแยะวะไอ้ใบที่เราอยากได้ก็ไม่มานะจะได้เก็บครบชุด นี่เปิดไปก็ใกล้เคียง20ห่อนะ normal ยังไม่ครบอ่ะตลกป่ะ เชื่อ แต่มันก็อย่างว่าห่อมันแค่16ใบเองนะครบชุดเป็นตั้งแบบ94ใบ normal โกคูกับผู้เท่าเต่าไอ้ใหญ่ย่า อ่ะเหลืออีก3ซองมาลุยกัน แต่ผมอ่ะจะว่าโชคดีก็ได้นะยังไม่เคยเจอไอ้นี่นะ normal ทั้งห่อยังไม่เคยเจอนะ เดี๋ยวเอามาห่อนี้แล้วกัน เบจิต้ากับเนี่ยการ์ดเริ่มมางอๆเลยนะ ก็รอบที่แล้วผมได้ไอ้นี่เว้ยทั้งฟันเซลใช่ไหมแต่ปัญหาคือการ์ดงอ ผมก็ไปได้เบอร์มาเมื่อเช้าโทรไปไอ้เบอร์02ของบริษัทเขาที่โทรไปเคลมใช่ปรากฏว่าโทรไปสายตัด 3-4 รอบเลยนะก็ไม่รู้ยังไงวะ แต่ไงก็ลองเคลมดูเพราะผมไม่เคยได้ใบนี้มาก่อนเลยแล้วได้ครั้งแรกปรากฏว่าใบงองอมาจากในซองอ่ะ เพราะไอ้ใบประกบก็งอคือกันด้วย นี่ไอ้2ที่7แล้วนะเว้ยมันสมควรจะมาได้ละมั้ง ไหนกูเนี่ยโดโดเรียกับอะไรเนี่ยไอ้นัปปะ ไอ้ใหญ่ย่าโกคูข้างในไม่มานี่หายนะอุตส่าห์รักษาสถิติไม่เคยเจอเอ็นเห็นบางคนบอกเขาเจอเอ็นทั้งห่อผมไม่เคยเจอนะ จะมาเจอห่อนี้ก็ไม่ยอมอ่ะไอ้อุตส่าห์หาขี้ตาไปน้องเขาอุตส่าห์ส่งมาตาให้ไปเอา ก็บอกกับพนักงานเซเว่นเนี่ยคุยดีๆกับเขา เอาเว้ยความหวังหมู่บ้านมาละ มีวับมารอดตายแล้วท่านเรามาดูว่ามันเป็นอะไร ขอฟันดาบทีวะทั้งฟันดาบแม่ก็มังกรมา แม่งโกคูแน่เลยไอ้แบบอย่างเงี้ย ชูสองมือชูมือชูใจแน่นอนครับได้โกคูมากับมังกร normal เห็นคนเก็บเหมือนกันไอ้มังกร normal เห็นคนเก็บเยอะมากเลย มันก็น่าจะมีปริมาณเยอะนะผมไม่ได้ซื้ออะไรพวกนี้แต่อันนี้โกคูอันนี้รู้สึกจะเคยมีหรือเปล่าหรือไม่แน่ใจ ก็สวยดีนะครับใบนี้อ่ะอย่างเงี้ยออกมาเงี้ยนะสภาพ เอี่ยมๆสวยๆเลย ใบนี้ก็สวยดีนะครับการ์ดเบอร์61นะฮะนี้ สวย เนี่ยวิธีเก็บถ้าใครพิถีพิถันหน่อยก็ใช้ใน top loader ก็ได้นะฮะ ใส่ไว้เมื่อกันมันงอมันอะไรได้แล้วก็หา sleeve ใส่ก่อนที่จะใส่นะฮะเนี่ยไม่กี่ตังค์อันละมัน10 บาทมั้ง ก็ตอนนี้ผมเท่าที่เปิดมาผมได้ไอเนี่ยเยอะมากเลยอ่ะจนแบบซ้ำเยอะบางใบซ้ำ3ใบแล้วก็ปล่อยแรกปล่อยแรกเขาเมื่อวานก็มีพี่ท่านหนึ่งนะฮะเพื่อนเพื่อนในนี่แล้วกันเขาก็ขายเกมด้วยแหละก็วงการเดียวกันเขาก็แลกกับผมอ่ะเขาเอาใบทั้งควันไอ้นี่ฟรีเซอร์ชื่อแก้แล้วนะมาแลกกับใบอาร์ผม6ใบ ผมก็เอาวะ ผมได้มาแล้วเมื่อรอบก่อนใช่ไหมผมได้มาแต่ว่าเป็นงอผมก็เลยแลกกับเขาไปก็6แลก1อ่ะก็ไม่รู้ว่าผมก็อยากได้อะเนาะก็ใบซ้ำผมค่อนข้างเยอะด้วยใบอาก็เลยแลกเข้าไป โอเคก็ผลประกอบการรอบนี้นะเป็นอันนี้เป็นรอบที่13นะฮะผมอ่ะเปิดไปจริงๆเปิดเยอะกว่านี้อ่ะบางทีไปเจอแบบเป็นพวกเสร็จแล้วเปิดในรถก็เจอนู่นเจอนี่บ้างอะนะ แต่ตอนนี้ถ้าไปเจอเป็นเศษซองอ่ะให้สงสัยไว้ก่อนเลยนะเปอร์เซ็นต์ที่ได้ normal อ่ะสูงแต่มันก็มีหลุดมาบ้างนะเพราะมันอาจจะเป็นแม่ลูกค้าเข้ามาซื้อจริงๆอ่ะซื้อไม่กี่ซองคนที่เขาซื้อขนมไปกินคือไม่ได้ซีเรียสเรื่องตามการ์ดอ่ะนะหรือไม่อีกอันนึงเนี่ยมองในแง่ที่มันร้ายๆนิดนึงก็คือพนักงานเนี่ย คือลุ้นกันเองมันมีคนเล่าให้ฟังเขามีเพื่อนทำงานเซิร์ฟเขาบอกว่าพนักงานเนี่ยเอามาลุ้นเอง เอามาลุ้นเองแบบว่าสมมติเปิดเป็นไล่เป็นซองใช่ไหมพอเจอใบอาก็หยุดแล้วก็เอาของที่เหลือเนี่ยไปขายบน shelf ใช่ไหมฮะ ก็อย่างผมเล่าให้ฟังคราวก่อนผมมีอยู่สาขาผมไปเจอ 3-4 ครั้งแล้วได้ใบได้เศษผมก็ซื้อมาหมดเลยนะ3ซองมั่ง5ซองมั่ง6ซองมั่งเชื่อไหมว่าผมแม่งได้ normal หมดอ่ะ แล้วมันก็แปลกๆบางทีอ่ะสาขาเนี้ยเวลาให้เช็คก็มีผมก็มี8ซองแต่ไม่รู้อยู่ไหนปรากฏว่าไปอยู่หลังร้านไอ้พวกที่อยู่หลังร้านเนี่ยสงสัยไว้ก่อนเลยนะฮะไม่ใช่เป็นของลูกค้า VIP ที่ว่าสนิทกับเจ้าของร้านเก็บไว้ให้กันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งจริงมันก็ไม่ควรเนาะของเข้ามาแล้วคนอยู่บนเชลฟ์แล้วใครมาก่อนมาหลังก็ไปซื้อกันเองใช่ไหมครับ แต่ปรากฏว่ามันก็มีลูกค้า VIP แหละเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังในคลิปก่อนแล้วลองเข้าไปดูกันได้มันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นดราม่าเล็กๆกันนะฮะ ก็วันนี้ก็เฝ้ากันดีๆนะฮะพฤหัสศุกร์เนี้ยค่อนข้างมั่นใจ 100% ว่ามาแน่นอนออนไลน์นะฮะ ก็ชาร์จโทรศัพท์ให้เต็มมั่นใจว่าเน็ตมันคล่องตัวนิดนึงนะฮะไม่ใช่ปะ สั่งเขาสั่งซื้อไอ้ลังมันแต่ไอ้เน็ตมันหมุนหมุนหมุนนี่อดนะ แล้วบางคนไปดีลกับเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยเขาสั่งได้ก็ดีไปของผมไอ้เซเว่นอีเลฟเว่นตรงข้ามบ้านมันเริ่มนี่งี่เง่าผมแล้วล่ะ การว่าผมอะได้พวกนี้ที่ผมได้มาเปิดผมไม่ต้องเอาจากเซเว่นสาขาใกล้บ้านหมดเลยนะไอ้ตรงข้ามบ้านยึกยักตลอดไปที่ไรบน shelf แทบไม่เคยเห็นนะฮะ แล้ว ก็ลองดูแล้วกันนะครับก็ part นี้เขาจะขายถึงสิ้นปีแต่เขาเชื่อว่าหลังจากหยุดผลิตสิ้นปีมันก็จะมีขายไปถึงประมาณกลางเดือนมกราคมนะฮะ ก็ลองดูฮะแล้วก็ไอ้ที่จองไอ้อะไรอะ box set อะไรเขาที่มี2เซตอะมันก็หมดเขตวันที่20มั้งใครไม่สั่งก็สั่งเด้อเขาผลิตตามที่มัน pre-order ไว้นะฮะแต่ผมเชื่อว่าเขาต้องมีผลิตเกินมาอีกเชื่อสิ step มั่นใจเลย แล้วก็ผมเชื่ออยากให้ทางผู้ผลิตเนี่ยเข้ามาดูปัญหาของไอ้ล็อตเนี่ยปัญหามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะนอกจากที่ผลิตไม่พอขายหรือผมก็เชื่อว่าเขาก็ไม่คาดการว่าการตอบรับจะดีขนาดนี้นะฮะ มันก็เป็นปัญหาต้องแก้ไขกันแต่ไม่ใช่นิ่งอย่างเดียวกูขายของ ขายได้หมดจบกันแล้วความรู้สึกของผู้บริโภคใช่ไหมมันก็ต้องมองใช่ไหม แล้วก็ไอ้การ์ดน้าต่อยยังไม่เห็นมีใครได้นะ ผมคุ้นๆได้ยินว่ามันจะไปอยู่ในไอ้ box set 5ใบแล้วอีก กี่ใบมันจะมาอยู่ในไอ้เนี่ยซองที่เราเปิดกันแล้วซึ่งตอนนี้มันก็วันที่16ก็เหลืออีกประมาณ2อาทิตย์ก็สิ้นเดือนใช่ไหม ผมไม่รู้อะแต่ผมสังหรณ์ว่าล็อตหน้า2ล็อตเนี่ยมันจะปล่อยของขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะ ก็ใช้ความสามารถแล้วกันอย่างเมื่อวานช่วงเย็นเนี่ยก็เห็นเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดเริ่มได้ของกันตามร้านแล้วนะก็ตาม step นะฮะกรุงเทพเสร็จต่างจังหวัดเสร็จแล้วก็ loop กลับมาที่ออนไลน์ก็วันนี้เฝ้ากันดีๆเด้อ โอเคครับถึงตรงนี้ถ้ามัน เป็นคลิปที่พอจะดูได้ <laughs> ก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็เจอกันครั้งหน้าครับผมแล้วมาดูว่า ผมจะมีบุญได้ SSR เขาสักใบไหมเพราะตอนนี้ที่ได้ R SR ผมก็ได้ไม่น้อยนะได้มาตั้งแต่เปิดมาก็ได้ประมาณ 6-7 ใบถึง8ใบละแต่ R เนี่ยได้มัน20กว่าใบละ โอเคครับผมแล้วเจอกันครั้งหน้านะฮะแล้วมาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับการ์ดโอเดนย่าที่ผมจะเปิดในครั้งหน้านะฮะวันนี้ก็วิบวับไปกับโกคูนะฮะ โอเคครับผมขอบคุณมากครับที่เข้ามาดูสวัสดีครับผม